สวัสดีค่ะ วันนี้สวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารแซ่บๆง่ายๆกันนะคะ วันนี้เราจะชวนมาทำเป็นต้มยำไก่น้ำข้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีทำแล้วก็วัตถุดิบต่างๆตามในคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มแรกเนี่ยเราก็ตั้งหม้อต้มน้ำนะ เราก็ใส่ อันน่ะในนี้จะมีเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หอมแดงนะ ก็พูดง่ายๆว่าคือเครื่องต้มยำนั่นแหละค่ะ กับหอมแดง อัตราส่วนไม่มีกำหนดตายตัวเพราะว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบ้านว่าทำมากทำน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้เราก็ ใส่เครื่องพวกนี้ลงไปแล้วก็รอจนกว่าน้ำเนี่ยเขาจะเริ่มร้อนๆนะคะ พอน้ำเนี่ยเริ่มร้อนๆนะคะ ยังไม่ถึงกับเดือดนะ เราก็จะใส่เนื้อไก่ของเราลงไป วันนี้เราใช้เป็นส่วนสะโพกหั่นเต๋านะคะเพื่อนๆ หลังจากใส่ไก่ไปแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปคนไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลยนะคะ รอจนกว่าไก่เขาจะสุกแล้วก็น้ำเนี่ยมันจะค่อยๆเดือดขึ้นมานะ แล้วถึงเวลานั้นเดี๋ยวเราค่อยคนหรือว่าค่อยทำขั้นตอนถัดไปนะคะ พอเราต้มมาสักพักหนึ่งนะคะ น้ำมันก็จะเดือดอย่างนี้แล้วไก่ก็จะเริ่มสุก มันจะมีฟองลอยขึ้นมาเพื่อนๆก็ให้เราช้อนออกด้วยนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยถ้าใครทำต้มยำน้ำใสนะ น้ำซุปของเราก็จะใสมากน้ำต้มยำนะคะ แต่ว่าวันนี้เราทำเป็นต้มยำน้ำข้นเนาะก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าหากน้ำซุปจะไม่ใส แต่ว่าก็ ฟองเนี่ยมันต้องช้อนออกอยู่แล้วเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้ำซุปของเรามันจะเหม็นคาวนะ ตอนนี้นะคะเราก็ต้มมาสักพักหนึ่งแล้วนะ จนเนื้อไก่ของเราเนี่ยสุก ถ้าใครใช้พวกส่วนที่มันต้องเคี่ยวให้มันเปื่อยเนี่ยก็เติมน้ำเพิ่มกว่านี้เราก็เคี่ยวต่อไปได้เรื่อยๆจนกว่ามันจะเปื่อยตามที่เราพอใจนะคะ อันนี้ของเรารู้สึกว่าค่อนข้างจะ โอเคแล้วนะคะ จากนั้นเพื่อนๆเราก็จะใส่เป็น พริกค่ะ เราใช้เป็นพริกขี้หนู หั่นหยาบๆนะคะ แล้วก็ เห็ดค่ะ เราใช้เป็นเห็ดฟาง จริงๆบางทีต้มยำไก่อะไรเงี้ยเขาจะใส่พวกมะเขือเทศด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ชอบให้มันอยู่ในต้มยำนะคะ ก็เลยไม่ใส่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสชาติด้วยเกลือหน่อยค่ะ แล้วก็ พริกเผานะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำมะนาวเนี่ยเราจะใส่หลังสุดเลยหลังจากปิดไฟนะ เสร็จแล้วนะคะ ด้วยความที่วันนี้เราทำต้มยำน้ำข้นนะ เราก็จะใส่ กะทิไปด้วยนะคะ หลังจากใส่กะทิเราก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ ก็ให้เราชิมรสชาติอีกรอบหนึ่งว่ามันถูกใจหรือยัง ถ้ามันจางไปก็ปรุงเพิ่มนะคะ แล้วก็พอเราปรุงจนเรารู้สึกว่ามันอร่อยแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ปิดไฟได้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงตัวน้ำมะนาวกันค่ะ บีบมะนาวลงไปได้เลยนะคะ ความเปรี้ยวก็แล้วแต่เราชอบนะคะ ว่าเราชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยแค่ไหน บีบมะนาวแล้วก็คนนะคะ อีกรอบหนึ่งให้ ตัวน้ำต้มยำของเราเนี่ยมันเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ชิมรสชาตินะว่าถูกใจหรือเปล่านะคะ ถ้าถูกใจเราก็สามารถเอาเขาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของต้มยำไก่น้ำข้นของเราในวันนี้ทำง่ายค่ะเพื่อนๆใช้เวลาในการทำไม่นานด้วยนะ แล้วก็จะได้รสชาติที่มันถูกใจเพราะว่าเราทำเองนะคะเผื่อเย็นนี้ใครนึกเมนูอะไรไม่ออกก็ลองเอาต้มยำไก่น้ำข้นไปทำรับประทานกันดูนะคะ คิดว่าสมาชิกในบ้านจะต้องติดใจอย่างแน่นอนเลย เพราะว่ามันอร่อยมากๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำของเพื่อนๆมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ